โอเคแสงไฟสีขาวทางนู้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นขบวนอะไรเนาะ นะครับเพราะว่าต่อให้ทุกขบวนจะไปถึงปลายทางของแต่ละขบวนเนี่ยก็ต้องมาสิ้นสุดที่ชุมแสง เพราะว่าปลายทางมันอยู่แค่ชุมแสงเพราะว่าทางช่วงกลางทางเนี่ยนะครับชุมแสงวังกลางเนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้ ตอนนี้เนี่ยเที่ยวล่องทุกขบวนเสียเวลาครับผมบอกเลย ตอนนี้ผมก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ชุมแสง นะครับน้องที่อยู่บางมุนาเขาฝากมาให้ดูนะครับก็ เดี๋ยวดูให้น้องนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนนี้น้องเขาเป็นห่วงมากเลย น้องเขากังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม นะครับ โอเค QSY ครับผม ขบวนอะไรครับเนี่ย <laughs> เข้าราง1หรือราง2ไม่มั่นใจ โอเค QSY เปิดไฟมาแต่ไกลเชียว โอเคผมว่าน่าจะเข้าราง2นะครับ คือตอนนี้ผู้โดยสารเนี่ยแค่บางส่วนนะครับ มารอกันตั้งแต่เช้ามืดนะครับที่สถานีชุมแสง โอเค QSY นะครับน่าจะเป็นขบวน9ก็เสียเวลามากเหมือนกัน ถ้าเอาขบวน9นะตอนเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมขอนับแป๊บนึง เสียเวลาไปเกือบ9ชั่วโมง นะครับ ขบวน9นะครับ ขบวน9นะครับตอนนี้เนี่ยเสียเวลาปาไปเกือบ9ชั่วโมง โอเคใช่ฮะเป็นด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวน9นะครับ เสียเวลามาเยอะเหมือนกัน นะฮะ ต่อให้จะไปต่อไปทางเชียงใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าไปไม่ได้หรอก นะครับไปไม่ได้ ทางนั้นยังไม่เปิดด้วยซ้ำ โอเคเลยเข้ามาแล้ว QSY โหเสียเวลามา 8ชั่วโมงอะเอาขบวนเนี้ยเอา ดูดิ8ชั่วโมงนะครับที่เสียเวลามา หมายเลขอะไรครับวันนี้ เป็นด่วนพิเศษขบวน9นะฮะอุตราวิถี5229ฮะ โอเค โอ้โห ผู้โดยสารบางคนยังอยู่เลย นะครับ โหแน่นมาก โอ้ยตอนนี้คนแน่นเลย นะครับ อ๋อ โอเค โอ้โห ผู้โดยสารแน่นมาก นะครับถึงจะเสียเวลามา8ชั่วโมง นะครับ เสียเวลามา8ชั่วโมง5ขบวน9โหเป็นร้อยอ่ะประมาณ405นาทีประมาณ400-500นาทีอ่ะ โหตอนนี้คนแน่นทุกบนทุกตู้เลยมั้งเนี่ย โอเค อยู่ราง2นะครับยังออกไม่ได้ โดดพิเศษขบวนนี้เนี่ยใช่ว่าใครๆจะขึ้นได้นะครับ คือคุณต้องมีตังค์เท่านั้นน่ะ ต้องเตรียมตังค์มาเยอะๆเพราะว่าตั๋วมันแพงด้วย นะฮะตั๋วมันแพง นะครับโหจะไปถึงเชียงใหม่กี่โมงครับเนี่ย ไปถึง5 โมงไม่ก็เที่ยงมั้ง โอเคตู้เสบียงก็เปิดแล้วนะฮะ นี่นะครับบริการอาหารบนตู้เสบียงนะครับตอนนี้ ผู้โดยสารบางคนก็ตื่นมาล้างหน้าและเสร็จแล้วก็จะมาที่ตู้เสบียงนะครับเพราะว่าเขาขายอาหาร มีอยู่ทุกอย่างนะครับ โอ้คนแน่นมากเลย นะครับ โอเค นี่ก็เป็นโดดพิเศษอุตราวิถีขบวน9นะครับที่ล่าช้ามา8ชั่วโมงก็จากเขต402ตกรางนี่แหละ นะครับ คือ แม่ครัวพ่อครัวก็กำลังทำอาหาร นะครับ ผมก็อยากขึ้นไปเหมือนกัน นะครับ อยากขึ้นไปรีวิวแต่ว่าขึ้นไม่ได้ นะฮะต้องมีตั๋วเท่านั้นถึงจะขึ้นได้ โอเค ใช่ว่าทุกคนจะขึ้นขบวนนี้ได้ซะทุกคน นะครับ5229ก็อยู่รถ2นะครับ โอ้ของยังแน่นเลยอะนะครับ ตอนนี้คนแน่นเต็มตู้เลยนะครับขบวน9 บางคนก็ทำงานเนาะนะครับก็เข้าใจ นะครับบางคนก็ไปทำงานที่เชียงใหม่อยู่แล้ว ก็ต้องขึ้นขบวนนี้มาแต่ว่าตั๋วมันแพง นะครับตั๋วมันแพงมากๆนะครับเป็นพันนะ เตียงล่างเตียงบนน่ะเป็นพันน่ะ นะครับผมบอกเลยเนาะ ก็จอดรอทาง402ที่ตกรางอยู่นั่นแหละยังไม่สามารถออกได้ ขบวน9ถึงได้มาก่อนเพื่อน ถูกไหมฮะถูก เนี่ยเห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวนะ ผู้โดยสารบางคนยังไม่ตื่นนอน บางคนตื่นแล้ว นะครับ โอ้ยผมอยากขึ้นมากเลยอะท่านผู้ชมนี่ขนาดอยู่ตรงนี้ยังอยากรู้สึกอยากขึ้นเลย แต่ขึ้นไม่ได้ นะครับผมขึ้นไม่ได้ ด่วนพิเศษที่ไม่เหมือนใครๆขบวน9นี่เอง เสียเวลากันมาหมดฮะเที่ยวขึ้น โห กว่าจะออกได้เอ้ยกว่าจะมาได้ขบวนข้าวกู ล่าช้ามา8 ชั่วโมงอะท่านผู้ชม ตอนนี้ 6:22 นะครับก็ เกาะติดสถานการณ์อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้ขบวน9ก็จอดอยู่ราง2นะครับ เปิดปิดประตูนะฮะได้ โห ตอนนี้คนแน่นมากครับบนขบวน9เนี่ย นะครับตอนนี้คนแน่นเหลือเกิน เนาะนะครับ โอเคพนักงานก็เริ่มที่จะเข้ามาเก็บเตียงแล้วนะครับเป็นที่นั่งปกติ นะฮะ ก็คือบนขบวนรถเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเตียงนอนสีแดงนะครับผ้าม่านเนี่ยจะเป็นสีไข่ นะฮะ ส่วนชั้นหนึ่งจะเป็นห้องเหมือนห้องเลยนะครับเหมือนห้องที่เราไปพักที่โรงแรมเป็นต้น นะครับเหมือนกันนะฮะไม่ใช่เป็นต้นขออภัยเหมือนกัน นะครับ โอ้โห เสียงเครื่องมันเย้ายวนใจซะเหลือเกิน โอ้ยผมอยากขึ้นไปว่ะท่านผู้ชม ตอนนี้มีความรู้สึกผมอยากขึ้นขบวนนี้มากเลยนะ แต่ขึ้นไม่ได้นี่สิ นี่แหละปัญหา อยากจะขึ้นไปตากแอร์ได้ไหม <laughs> อากาศมันร้อนอะ แต่ก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าไม่มีตั๋ว เห็นไหมพนักงานก็เริ่มไม่ใช่พนักงานโทษเป็นชาวฝรั่ง นะครับ ตอนนี้พนักงานก็เริ่มที่จะทยอยเก็บเตียงนะครับ จากที่นอนก็เป็นที่นั่งปกติ โห วันนี้มันวันอะไรครับเนี่ย รถหรูหรานะครับ ใช่ว่าใครจะขึ้นได้นะ ต้องมีตังค์เท่านั้นมึงถึงจะขึ้นได้อะเอ้า มึงต้องเตรียมตังค์มาประมาณสัก10,000ไม่ก็ 4-5,000 มึงก็รอดแล้ว นะครับ เพราะว่าเตียงมันแพง โอเคขบวน9ตอนนี้ก็กำลังจอด อยู่ที่ราง2นะครับ ยังไม่สามารถออกได้ ถ้าออกได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกรอบนึง นะครับ โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ ถ้างั้นก็ขอจบคลิปก่อน แล้วเดี๋ยวมาถ่ายใหม่อีกรอบ เดี๋ยวรีบอาบน้ำเดี๋ยวรีบมานะครับ โอเค